สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคน มาเที่ยวมาดูเดินเล่นดูที่ เขาเขียนว่าซานโตเปียนะคะทุกคน ซานโตเปียนี่นะคะก็จะเป็น คล้ายๆดิสนีย์แลนด์อะไรพวกเนี้ยนะคะมันก็จะมี ของเล่นพวกชิงช้าสวรรค์อะไรนะ อะไรพวกนี้แหละค่ะทุกคน นะคะ ก็ทางผ่านนะคะทุกคนกำลังจะเดินทางไป อาบน้ำออนเซ็นนะคะทุกคนแล้วก็ เลยแวะถ่ายสักหน่อยหนึ่งเนาะให้ทุกคนดูเนาะ ตอนนี้นะคะ อากาศ ค่อนข้างจะ อุณหภูมิก็ อยู่ประมาณ 10 กว่าองศาเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะประมาณ 15-16 องศาเนี่ยนะคะทุกคน ทีนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดหน่อยนะคะทุกคนแม่เขาก็ จะเริ่มทำนากันแล้วนะคะที่ญี่ปุ่นนี่นะคะเห็นไหม นะคะ ตรงข้างหน้าของเราก็จะเป็นซานโตเปียนะคะทุกคนเนี่ยเขาตอนนี้นะคะ เขียวสวยงามมากตรงโน้นหิมะก็ยังไม่ละลายเลยนะคะทุกคน นะทีนี้ค่อนข้างอากาศจะเย็นหน่อยนะ คนเดี๋ยวเรา จะพาทุกคนไป ดูด้านในนะคะว่าเขาจะมีของเล่นอะไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาเดินด้านในแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ค่ะทุกคน
ทุกคน นะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นเขาสวยงามมากค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะคะทุกคน อากาศก็จะเริ่มร้อนเนาะก็ จะก็พาลูกๆหลานๆเด็กๆมาเดินมาเที่ยวด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปดูด้านในเนาะว่า จะมีอะไรให้เราชมให้เราได้ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ นะคะเราจะไม่รู้ว่าเขาจะซื้อตั๋ว เข้าชมหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวต้องสอบถามกันสักหน่อยนะคะ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปถามเขาสักหน่อยนะคะว่า เขาจะซื้อตั๋วหรือเปล่านะคะ ก็จะมีของเล่นหลายอย่างนะคะมีชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างในด้านโน้นเลยนะทุกคนนะคะ ก็ จะมีหลายอย่างเลยแหละนะคะ ก็อยู่มันก็ดูดีอ่ะทุกคนอยู่บนเขาเลยอ่ะ แปลกดีนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะ
สรุปแล้วนะ ทุกคนเขาให้เราซื้อตั๋ว <laughs> นะคะต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะทุกคนค่ะいくらですか
入場券ですか？
はい
1100円ですね。
はいค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคนนะคะ ค่ะ อ๋อมีของเล่นมากมายเลยนะคะ ทุกคน เราซื้อตั๋วมาก็ประมาณ 1,100 เยนนะคะทุกคน ค่ะ เขาเพิ่งจะเปิดนะคะเขาปิดมาตั้งหลายปีนะคะติดโควิดกันเนาะ เป็นโควิด นะ เขาก็เลยปิดนะคะทุกคนนี่เขาก็เริ่มเปิดกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเดินดูด้านในเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน อ๋อ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นเด็กๆอ่ะทุกคน นะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตอาคาโนชิที่ Chiangmai Keiko ที่ ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นเด็กๆมากกว่านะคะ มีพวกเกม นะคะทุกคน ก็จะเป็นพวกของเล่นเด็กมากกว่านะคะทุกคน ค่ะเราออกมาด้านนอกมั่งนะคะ ค่ะ อ๋อ มีชิงช้าสวรรค์นะคะทุกคนตรงโน้นนะคะโอ้ แล้วค่อนข้างจะเดินขึ้นเข้าไปสูงหน่อยนะคะแต่คงไม่ขึ้นแล้วล่ะเนาะ มีหลายอย่างนะคะ โน่น รู้จักชื่อมั่งไม่รู้จักชื่อมั่งนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ค่ะ จะพาทุกคนเดินชมไปทั่วๆเลยนะคะ ทุกคนว่าข้างในเนี่ย Chiangmai Keiko ก็เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะคะ ทุกคนว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ เมื่อก่อนก็มาหลายครั้งอะค่ะ มันอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ไม่ได้เข้ามาข้างในเลยนะคะ วันนี้ก็เลยฉวยโอกาสจะไปอาบน้ำออนเซ็นนะคะ ก็เลยแวะถ่ายสักหน่อยเนาะ ว่าด้านในเนี่ยมันจะมีของเล่นเด็กๆอะไรมั่งนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นเด็กๆมากกว่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นพวกช้างพวกสัตว์อะไรที่เด็กๆนั่งแล้วก็ เป็นเครื่องหมุนน่ะนะคะ เรียกไม่ถูก <laughs> อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยทุกคน ฮะ อ๋อเขาก็มาถ่าย YouTube กันเหมือนกันนะทุกคน すいません、価値は何ですか？
こちら、
あ
アラスカといって、
あ。
マイナス30度の世界が体験でき、マイナス40度の世界が体験できるアトラクションとなっております。
おー、そうですか。ああ、ああ、動物ね。
そうですね、中にペンギンとか、
ああ、ああ、
南極とかいろんな
ああ、ああ、動物も本当あるの？
カメとかも。本物じゃないですね、残念ながら。
あ、あ、ああ、あ、ค่ะทุกคนเราจะแปลให้ทุกคนฟังนะคะว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์หิมะไอ้พวกหมี หิมะ นะก็มีหลายอย่างเป็นพวกเซเว่นแต่ว่าไม่ใช่ของจริงเขาบอกถ้าไปข้างในก็จะเป็นแบบว่าของปลอมอ่ะให้เด็กๆชมอ่ะนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอเคありがとうございます
ありがとうございます。楽しんでいってください。
ค่ い。すいません。こっちは何ですか？
こちらお子様でも乗れる小さなジェットコースターになりますね。
ああ、あ
3歳の方からご利用いただけます。
あ、あ、電車みたいに
そうですね。
あ、อันนี้คล้ายๆแบบเรานั่งแบบรถไฟอ่ะทุกคนรถไฟรางอ่ะนั่งไปเรื่อยๆเลยอ่ะนะคะทุกคนเขาว่าอย่างนั้นอ่ะนะคะ ค่ะทุกคนด้านนี้นะคะมันเราเข้าไปข้างในเมื่อกี้เนี่ยมืดมากนะคะทุกคนมันคล้ายๆแบบว่าเป็นหุ่นพวกผีสางเป็นผีแล้วก็เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ร้ายแบบเป็นพวกงูที่มีพิษแล้วก็เป็นคล้ายๆบ้านผีสิงอ่ะทุกคนเข้าไปข้างในอ่ะนะคะมันก็จะมีหุ่นที่น่ากลัวน่ากลัวที่มันจะหลอกหลอนเราแล้วเวลาเราเอามือเข้าไปลูบนี่นะคะทุกคนมันก็แบบมันก็จะแบบเหมือนกับมันจะกระโดดใส่เราอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าด้านในมันเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปถ่ายข้างในให้ทุกคนดูค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะซื้อตั๋วมาแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม400 เยนนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในเลยนะคะโอเคค่ะค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราเข้ามาเลยโอ้โหนี่เป็นโอ้ทุกคนโอ้ยน่ากลัวโอ้เออเอออ๋อก็จะเป็นพวกหุ่นผีนะคะทุกคนมันคล้ายๆบ้านผีสิงอ่ะโอ้นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมถอยกลับไปละเออเอาแต่วะこっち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 มันจะมืดหน่อยนะทุกคน เออเออเอาล่ะโอ้เนี่ยผีมันก็จะลุกขึ้นมาเวลาเราเดินมาถึงจุดนี้นะคะแล้วก็ผีมันก็จะลุกขึ้นมาหลอกเราอย่างเงี้ยทุกคนเออตรงนี้เออว้ายตกใจโอ้ยทุกคนอุ้ยนี่มันจะวิ่งโอ้ยโอ้ยตกใจทุกคนตกใจโอ้โอ้โอ้こっちはこっちはเออこっちこっちอ่าค่อยมันจะมืดอ่ะโอ้ยโอ้อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะทุกคนโอ้เมื่อกี้นี่น่ากลัวมากเออมาทางนี้มันมืดมากค่ะทุกคนเออเอออืมเออเออเออว้ายโอ้ยโอ้ยทุกคนนี่พอเรามาอ้ายมันโผล่มาหาเราเลยอะทุกคนเห็นไหมหุ้ยหุ่นน่ากลัวมากผีบ้านผีโอ้ย ว้าย เออเออ เออ เออเออเออโอ้ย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 เออเออเออนี่ อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัว เออเออ ฮะอะไร
これは
อันนี้มันจะหันหน้ามาหาเราไหม
動かないおばさん。
อ๋ออ๋อคนที่เขาแบบว่า หุ่นผีที่แบบนั่งแต่นั่งหน้ากระจกนะคะทุกคนเออเออ
これ笑い人形。
เออ
光よ。
เออเอออันนี้ว้าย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  อะไรเนี่ย อันนี้แบบเป็นหุ่นไล่กาทุกคนเออเป็นหุ่น เออเออเออ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้ายว้าย อันนี้ก็น่ากลัวทุกคน เออเอาล่ะ
これ本当は目が光るの、本当は。
เออ
もう見えばあれから天使なんだよ。
อ๋ออ๋ออ๋อเขาบอกว่ามันจะหลับตาลืมตาเออเขาคล้ายๆแบบ
両面が目が光る。
เออเออเออมันแบบว่า มันจะเหลือกตาใส่เราอ่ะทุกคนเออเออตรงนี้นี่เปิดประตูเข้ามาห้องนี้ว้ายว้ายว้าย โอ้ยอันนี้น่ากลัวทุกคนอันนี้น่ากลัว เออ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  เออเออเออ เออ เออ
顔が
อืมอืมอืมเออเออเออ
見て、これは本来はちょっと少しだけ動くんだけど、今日は動かない。
เออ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  เออ เออ
だから
เออ เออ
ね、花の間です。
เออเออเออ
そのうちの方。
เออเออโอ้บ้านผีสิง เออ ว้าว โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยเอาเขาเรียกว่านาไม้นั่นหรอแข เออ คนแนะนำก็ไม่รู้จักชื่อโอ้ โอ้โอ้โอ้อันนี้คล้ายๆเปรตอ่ะทุกคนเออ
これは
เออ
女。
อ๋ออ๋อน่าจะเตะเออเอออ๋ออ๋อ นี่เป็นโอ้ โอ้คล้ายๆเปรตอ่ะทุกคนเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเออเออ
大ちゃん。
อ๋ออ๋ออันนี้ก็เป็นแบบ เอองูโอ้โอ้โอ้เป็นงูนะคะทุกคนไม่ค่อยน่ากลัวค่ะทุกคนเราออกไปก่อนนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนข้างในสนุกมากค่ะ
ผีหลอกน่ากลัวมากเลย <laughs> สนุกสนุกค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่นี่อำเภออาคาโนชินี่เองนะคะ
นี่ค่ะคือรถรางอ่ะทุกคนนี่รถรางนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นค่ะ ว้าว
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราพาทุกคนขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะคะเราจะนั่งรถรางนี่นะคะ วิ่งไปรอบๆตรงโน้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเราจะขึ้นนั่งแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะ เขาก็จะเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เริ่มจะออกแล้วนะคะทุกคน
はい、それでは、出発いたします。このワイルド列車はコースを2周いたします。運転中は前の手すりにしっかりと捕まってください。いってらっしゃいませ。
ค่ะไว้แล้วนะคะ เรานั่งรถไฟลานนะคะทุกคนบ๊ายบาย โอ้สนุกสนุกค่ะทุกคน อ้าวอ้าว ว้าวไวมากค่ะทุกคนว้าวไวมาก โอ้ยน่ากลัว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 อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว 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 จอดแล้วทุกคน จะหายใจคว่ำทุกคนไวมาก สนุกค่ะทุกคนไวมากน่ากลัวมากค่ะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาด้านนี้มั่งเนาะ พาทุกคนมาดูด้านนี้มั่งนะคะทุกคน ว่า มีอะไรมั่งนะคะทุกคนก็จะมีชิงช้าสวรรค์นะคะ มันค่อนข้างจะขึ้นสูงแล้วนะคะทุกคนเราคงไม่ขึ้นแล้วล่ะ อันนี้ก็ เป็นที่ ม้าเป็นที่ก็เหมือนเก้าอี้หมุนน่ะทุกคน นะคะก็เป็นของเล่นเด็กเป็นของเล่นเด็กๆเนาะค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะทุกคนเห็นไหม มีหลายอย่างเลยนะคะ มาตรงนี้บ้างค่ะทุกคน อันนี้ก็เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าน่ากลัวมากค่ะ มันจะไวมากนะคะทุกคน นะคะ ค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆ รถไฟรางตรงที่เรานั่งเมื่อกี้น่ะนะคะทุกคน แต่ตรงนี้รู้สึกว่า จะน่ากลัวกว่าตรงนั้นนะคะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะทุกคน ตรงนี้ก็สนุกเขาบอก แต่มันน่ากลัว คงไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคน <laughs> พาทุกคน เดินมาทางนี้บ้างนะคะ ตรงนี้จะมีอะไรมั่งเนาะ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นไลวิ่งนะ อ๋อ มาแล้วรถไฟมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น ไลวิ่งนะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกกันอย่างเงี้ย เคยได้ยินมานะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้เดินทางออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ทุกคนเพื่อจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ด้านในก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนสนุกค่ะ สนุก สนุกมากๆค่ะ ทุกคนมาคนเดียวนะคะ ก็สนุกคนเดียวได้นะคะ ทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้าน Chiangmai Niigata Keiko นี่เองนะคะ มีชื่อเรียกว่าซานโตเปียนะคะ ก็คล้ายๆแดนเนมิดนะคะทุกคน ก็มีของเล่นเยอะพอสมควรนะคะ แต่เรานั่งไม่ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้ก็ เอาพอเหมาะพอควรไปก่อนนะคะ ทุกคนวันหลังเราจะมาถ่ายให้ทุกคนใหม่ที่เรายังไม่ได้นั่งเราก็จะมาถ่ายใหม่นะคะ ทุกคน แต่คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Chiangmai Niigata Keiko Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย